ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย เราทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เขาพนมไตรนี่ได้ เรียนหรือว่าได้แจ้งไม่ใช่เรียนหรอกเรียกว่าแจ้งอาตมาพระประดิษฐ์พระคุณหลวงพ่อนี่พรรษาเยอะอาตมานี่ได้แปดสาเลย ยังไม่รู้ว่าจีอยู่หรือจีไปอยู่ก่อน เนี่ยแต่ถ้าโยมแต่งตัวเรียบร้อยปานนี้อาตมาน่าจะอยู่นาน แต่ถ้าใส่สั้นข้านี้ไม่เท่าไรไป นี่จะอยู่นานไม่นานมันต้องแลโยมกันมันไม่ใช่แลแต่พระ ช่วงนี้โยมเครียดนะอาตมาว่าโยมเครียดนะ นี่โยมหลายคนอาตมาว่าเครียด หลายคนเครียดอาตมาเครียด บางทีเราเครียดเรื่องไม่ใช่เรื่องเราวันเราก็เครียด เรื่องน้องชมพู่นี่เครียดไหม เครียดเนี่ยจะนั่งเครียดเรื่องน้องชมพู่กันแก้ได้ ดูลุงพลดูก็ร้องมากินตลาดได้หลายล้านแล้ว ถึงเราจะนั่งเล่ออยู่มันจะมีแดงเหมือนเดิมเนี่ย เราอย่าไปเครียดเรื่องเพื่อนกันคุณโยมตอนนี้เราต้องเครียดเรื่องตัวเองก่อนอาตมาขึ้นว่าปุญญานิปาลโลกัตมิงปฏิตาวุนติปานินันติแปลว่าบุญมันเป็นที่พึ่งของเราทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้า คนพุทธเรานี่เชื่อเรื่องแปลกๆอาตมาถามว่าเลขเก้านี่เลขมงคลไหม มงคล มนต์พระก็ต้องเก้ารูปเห็นไหมมนต์พระเก้ารูปไหมเก้ารูปทำบุญก็ต้องขึ้นเก้าเก้าพอแต่ว่าขึ้นเก้าเก้าเจ็ดบนแค่ตาย ขึ้นในตายไปพันนี้ตายแน่ตายแน่ตายแน่พอพูดแล้วเลขเก้าเลขมงคล อาตมาเป็นลมเลย ขึ้นมาได้เลยเก้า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 เจ็ด มันไม่ให้เก้าไปหมดนะ สลากไม่กินแบ่งแล้วสลากกินหมดเลยรอบนี้ ยังรวยไม่กี่คนโยมแลนะอันนี้พูดให้เราฟังว่า คนพุทธเราเราเชื่อแบบนั้นนี่มาที่นี่อาตมาอยากมาเทศเลยนะโยม ถามว่าอาตมาอยากมาเลยพอมาถึงเจ้าวาดท่านพระครูแกแกใจดีแกไหวทั้งชุดเลย จะบงก็เปลี่ยนใหม่ จีวรก็ใหม่ นี่อาตมาที่จริงถ้ารู้ว่าแกมาแล้วแกไหวปันนี้รอบหน้าแกเปลือยมาอาตมา มันจะต้องใจอะไรมานะแกไหวหมดเลยย่ามแกยังไหวใหม่เลยลูกแกไหวย่ามไอ้เคยแดงแปลบอยู่นู่น เออนี่นะเคยแดงเลย ก็อาตมาชมพูนี่ว่าเด็กพระคุณหลวงพ่อ นี่เรามาเทศว่า บุญมันเป็นที่พึ่งที่ท่านพระครูบอกอาตมาว่าที่จริงโบราณหรือโบราณนั่น เขามาทำวัดทำอะไรกันพอเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยได้ทำ คนไม่ค่อยได้เข้าวัดคุณโยมเอามือลงทำไม่ปลือ อย่าไหว้คนเดียวเสียเปรียบเพื่อนตายเลยตอนนั้นเพื่อนไม่จะไหว้แล้วมันจะไปไหว้อยู่นะ หรือว่าเพื่อนตายแย่ เห็นไหมเนี่ยอาตมาอาตมาแล้วโยมเลวะตาเนี่ยอาตมาพูดให้ฟังว่าคนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใกล้แล้วไม่ค่อยเข้าวัดแล้ว นี่ช่วงนี้แหละนั่นแหละไม่เล่นได้เพื่อเปรตมา นี่วัดอาตมาถ้าวันที่เขาเรียกแรมสิบห้าค่ำคนเต็มวัดหมด พอไปวันพระอีกวันพระศูนย์ตามเปรตหมดเลย ยังเหลือแต่พระนั่งเปรตอยู่ที่นี่โยมศูนย์หมดแล้ว นี่เรานี่ท่านทั้งหลายนี่เนี่ยอาตมาพูดให้เราท่านทั้งหลายฟังท่านฟังไว้กัน ชีวิตนี้มันอยู่ได้ด้วยบุญนี่ บุญมันเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรของเราไปทุกที่อยู่กันยังไงอยู่ให้มีบุญนะ วัดเข้ามาในวันนี้หัวเจ้าใครมาวัดบ้างในจุเมือตมาแลที่วันนี้หัวเจ้าใครมาวัดบ้าง นานมาวัดหัวเจ้าอนุโมทนาบุญใครหัวเจ้าไม่ได้มามาตอนค่ำ ไหนใครเคยมาตอนเย็นอย่างเดียวเลยโยมอันนี้บายเราไม่ต้องทำกับข้าว แกเหลือจานเหลือมา แต่ว่าเจ้าแกต้องถือปลาถือแกงถือไรแลพอวันจานก็ต้องถือไรปลาแต่ว่ายีทิศมาอย่างเดียวไอ้ฉลาดแต่ยังดีที่ยังมา อาตมาพูดตลอดว่าวัดมันจะรักเนี่ยอาตมานี่คิดถึงคนถ้าเราคิดถึงบุญหมายถึงว่าเราคิดถึงทั้งตัวเราและกับบรรพบุรุษของเรา มาแล้ววันโยมรู้ไหมแม่ อาตมาเมื่อวันที่สิบห้าสิงหา เมื่อวันที่สิบห้า อาตมานอนไปแล้วขวัญไปขวัญว่าเขายิงที่พุงเนี่ย คนโบราณคนใต้เขาสอนมาแต่แรกเขาว่าถ้าขวัญว่าตายคือผีให้แรงอายุยืน อาตมาขวัญว่าเขายิงแต่ไม่ตายเลย พอสิบหกหัวเจ้าตัวแม่อาตมาว่าแม่ขวัญไม่ดีรู้แต่คืนขวัญว่าเปลือรู้ว่าเนี่ยขวัญว่าเขายิงนี่แกพุงนี่ โอ้จริงเลยรู้ว่าว่าแม่แกดีแต่ว่าดีหรือไรช่วยไม่ช่วย แม่อาตมาแก้ทันทีรู้เป็นปลาแป๊ด นั่นแม่เราเลยนะ รู้เป็นปลาแป๊ดว่าเขายิงกี่หน่วยอะรู้ว่าหน่วยเดียวขนาดแปดหนึ่งวะ เออแต่ถึงรู้ชุนตีว่าชุนวะจะแต่งแปดหนึ่งศูนย์วันใจขึ้นแปดหนึ่งหนึ่งอาตมารอดแม่เป็นลมเกือบ มา นี่พูดว่าชีวิตเราคุณโยม คนเดียวนี้ต้องหันหาแล้ว หันหาบุญแล้วเพราะบุญเป็นเงาเก้าตามติดอาตมาเลยขึ้นพระบาลีว่าปุญญานิปลันโลกัจจมิงปฏิตาหนติปานินันติแปลว่าบุญเป็นที่พึ่งของเราทั้งโลกนี้แล้วโลกหน้า นิยมที่อยู่ได้กันเยอะๆอายุกันเยอะๆนิยมสังเกตคนมาวัดนะหนึ่งน่าจะใส โยมไปเลยว่าจริงแท้คนมาวัดหน้าใสไม่หันแลเพื่อนแต่หน้าใสเนี่ยนะ สองปากจะสวย คนมาวัดปากจะสวยเพราะเขาสวดแต่มนต์เขาท่องแต่ไปเมตตาถ้าพวกไม่มาวัดปากไม่สวยเพื่อนตบปากแตกหมดได้เลยไอ้เรื่องเพื่อน หนึ่งหน้าจะใสสองปากจะสวยสามใจจะเย็น คนมาวัดนี่ใจเย็น อะไรเล็กๆน้อยๆนี่วัดนี้อาตมา เพิ่งเห็นเป็นวัดแรกเลยอันที่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออนุญาตให้ใส่เกือกเข้ามาเลยอาตมาเพิ่งเห็นวัดแรกนี่ตั้งแต่เกิดมาสามสิบเอ็ดปีแล้ว นี่ยี่สิบสามตุลานี่สามสิบสองขวบปะโยม ไม่เคยเห็นวัดไหนที่เจ้าวัดประกาศว่าใส่เกือกเข้ามาเลย อาตมานี่ถอดไว้อาตมาติดนี่ใจงานนั้นอาตมาไปที่ศาลากว้างปะเนี่ย อาตมาก็ไหวตะกอคู่ใหม่นะคุณโยมอาตมาชอบใส่ตะกอคู่คู่สีชมพูมันช่วย อาตมาโจดเกือกไว้ปะนั้นในบ้านเราเรียกโจดเลยนะถ้าภาษากลางก็เรียกว่าโจดอาตมาเห็นแล้วว่าลกนั้นคนมันถอดกันไปอาตมาว่าบล็อกนี้ไม่ถอดกูไปถอดล็อกที่เพื่อนไม่ถอด เพราะว่าคนมันขึ้นศาลามาได้เห็นว่าเกือกพระสวย อาตมาไปถอดไว้วันนั้นนั่งเทศยิ้มแก้ตายครบครึ่งชั่วโมงลงไปเกือกจูนมันนะ เละแต่มันเคยรักเกือกอาตมาเนี่ย ถามว่าดีใจไหม หรือเสียใจไหม เราเป็นพระเราต้องมองทุกอย่างให้เป็นธรรมะอาตมาคิดทันทีเลยคุณโยมได้มาถือว่ากำไรเสียไปถือว่าชดใช้กรรม ชาตินี้เขารักเกือกเราเพราะชาติก่อนเราไปรักลูกแมวเขาอาตมาคิดปานนั้นนะนะอาตมาไม่โกรธอะไรก็ขึ้นรถไปไม่ใช่ใส่เกือกปล่อยตีนเปล่าปานนั้นนะเจ้าภาพมันเขาไม่บายใจเจ้าภาพว่าหลวงพ่อว่าหลวงพ่อปล่อยตีนเปล่าหนูไม่บายใจเลยไหวจักเอ็ดทีว่าอาตมาว่าไม่ต้องไหว ฉันทำใจมาแต่วัดแล้วได้มาถือว่ากำไรเสียไปถือว่าชดใช้กรรมอาตมาขึ้นตีนเปล่าไป ปล่อยได้จักห้าโลได้มั้งเหนื่อยน้ำทีนี้ เพราะว่าไอ้ตอนเต้นนี่นี่บัดนี้ที่นี่เอาถวายน้ำเย็นปะเนี่ย อาตมาเอ่ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กถึงจันไหมจันนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวก็จัน ขึ้นไปตีนเปล่าไปนะพอไปได้ครึ่งทางเหนื่อยน้ำอยู่มั้ง อาตมาลงไปพอเหนื่อยน้ำแล้วคนขับรถว่าหลวงพ่อไม่ต้องลงเดี๋ยวฉันลงเองอาตมาว่าโยมไม่ต้องลงอาตมาลงเองอาตมาเดินไปซื้อน้ำมานะ ปาไปยี่สิบไปสองใบพอไปถึงหน้าร้านเจ้าของร้านวิ่งมาแต่ในร้าน ไปถึงกราบที่เท้าอาตมาเลยผู้ชายคนนั้นกราบสามทีพอกราบเสร็จเอามือลูบเท้าอาตมาไปลูบหัวอาตมายืนงงอยู่ว่าใจว่า พอสักพักหนึ่งแกพูดขึ้นมาแกว่า พอตานเอ้ยวะผมหกสิบสี่เลยวะ ไม่เคยเห็นเคยมันพอตานที่อายุก็ยังน้อยแต่เป็นพระที่ครั้งว่าเกลืออะไรไม่ใช่เลยวะ ถึงเราไปบอกแกเพื่อเพื่อนรักแล้วว่าเกลือ อาตมาอยู่แน่งไม่เลงเลยอาตมาว่าก็อยู่จะเดินจะเดินนะวะแกไหวอาตมาโจมปาหน้าลุกก้าเกลือเลยคือนั้นอยู่มา นี่พูดว่าโลกนี้อยากมีสุขต้องมองโลกในแง่ดี ถ้าโยมหลายคนนี่ยังเป็นวัยรุ่นหรือหลายคนทำงานราชการโยมต้องได้ยินคำหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เขาพูดเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า new normal เคยได้ยินไหมคุณโยมมันแปลว่าวิถีชีวิตใหม่ เราเหมือนกันแหละคุณโยมจำไว้นะ ไอ้คำว่า new normal นี่มันจะเกิดในประเทศไทยไม่ได้ถ้าเราไม่มีอีกอย่างหนึ่งเราเรียกมันว่า new idea หรือความคิดใหม่ก่อน คนเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนความคิดก่อนอาตมาเลยพูดว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตเป็นสุข อาตมานี่เปลี่ยนความคิดชีวิตเป็นสุขยังไงคุณโยมสุขหรือทุกข์มันเกิดจากใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใจถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจท่านอยากได้เป็นทุกข์หรือสุขนา นี่ที่มาทำวัดนี่ท่านอยากได้ความสุขกันทั้งนั้นแน่ ถูกไหมคุณโยมมาทำวัดนิยมอยากได้ความสุขหนึ่งอยากได้อาการอันสงบด้วยการสวดมนต์ เมื่อกี้คุณโยมก็สวดไปด้วยแกหัวไปด้วยใช่ไหมเมื่อกี้สวดมนต์อาตมานั่งฟังอยู่แกหัวกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักแกว่ากูพิษไปแล้วอ่ะหรือไหมวะ หัวกันไปสวดกันไปไม่เป็นไรคุณโยมนี่ยังดีของคุณโยมสวดวันนี้ยายนั่นแกนั่งหน้าโรงอาตมาไปเทศงานศพแกนั่งหน้าโรงตัวแกช่วยมวยกวดน้ำนะ แกว่าอิมินาบุญญากรรมเมนะว่าถึงตัวจับดังแพงแพงแกช่วยขึ้นมาแกว่าโล อิมินาบุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาอาตมาว่าปล่อยให้ทำมึงทำกูทีนี้ เราก็ลืมแกก็ลืมทีนี้แกว่าไม่แต่พอล่วงมาลืมแล้วแกพูดในตัวจับช่วยไม่ไว้กันมึงโทรมาทำไมไรมึงเอากูกวดน้ำวางอาตมาเรื่องไม่ลาวตรงนั้นไอเราก็ลืมแกก็ลืม ยายนั้นมาแต่จังต่างจังหวัดอาตมาไม่เล็งจังหวัดไหนอาตมาขึ้นเทศเขานั่งเก้าอี้ปะเนี่ยแกไม่นั่งแกมานั่งหน้าธรรมะ อาตมาว่ายายไปนั่งนู้ได้รู้ล่วงว่ายายหน้าจัดจัด เอ็นแต่ในตัวจัดก็เห็นตัวจริงวะเล่จัดจัดที่แกนั่งปะเนี่ยกับหลานแกพอจักพักหนึ่งหลานยังเหนื่อยแล้ว เต้าอ่ะลูกเหนื่อยน้ำว่าขนาดนั้นเด็กว่าแกอ่านไปแล้วแล้วมึงนั่งแล้วกูไม่ตายเลยจะนั่งแล้ว ถึงหลานมาเหนื่อยน้ำได้แล้วแกว่าน้ำอะไรแล้ว เดี๋ยวกูตีนะวะ ตุงหลานนั่งทำหน้าไปเนี่ยอาตมานั่งเทศอยู่พักหนึ่งพอตอนหลังอาตมาขึ้นยาตาแกรินน้ำยาตาวริวาลินได้สักพักหนึ่ง พอขึ้นสัพพีติโยแกหลับตารับพรแกอธิษฐานมุบมับมุบมับมุบมับพอปะวันตุเตหันตาไปหันแลหลานมึกหมดแล้วน้ำที่กรวด มึกเม็ดแล้วตั้งตัวแล้วลั่นหัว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  เขากลับหมดแล้วยังแกกับหลานไม่กลับ โดนไปอาตมาที่กุฏแกว่าพอจานเลยว่าว่าบัดเพื่อโยมฉันไม่บายเฉยเลยว่าว่าเฉยอย่างนี้มันมึกเม็ดแล้ว ซึ่งไม่รู้บุญจีตึงไม้แต่ โยมไม่ต้องคิดมาบุญจะถึงตายายแต่บุญมันจะค้างอยู่ปักนึกก่อน เอาพอทานแล้วค้างอยู่ไหนวะอาตมาว่าค้างในพุงลานตอนนั้นแหละ ถึงจัดเรือว่าพาไปเยี่ยวแต่กุศลได้ ช่วยค่อยล้านแล้วโตมาแกได้นี่ แกลากไปเลยแกมาไอ้เปรตอะไรอะไรปาลานไปนี่พูดว่าเนี่ยเรา เปลี่ยนความคิดชีวิตเราเป็นสุขไม่ต้องไปซีเรียสอะไรพระพุทธเจ้าเราสอนเรื่องทุกข์กับไม่ทุกข์นี่แล้วชีวิตเราอยากเอาเรื่องทุกข์หรือไม่ทุกข์อ่ะอาตมาคนหนึ่งอาตมานี่ชอบพลิกวิกฤตได้เป็นโอกาส อาตมาถามโยมดิ โควิดนี่มันวิกฤตกันทั้งประเทศจริงไหมคุณโยมโควิดมันวิกฤตกันแม้แต่นะ ไม่ใช่เต้าแต่โยมไม่ใช่เต้าแต่ภาคธุรกิจมันเม็ดเลยพระเองก็ประสบภัยโควิด ตามว่าช่วงโควิดเคยทำบุญบ้านบ้างอะเราอยู่แต่วัดบายเลย อาตมานั่งแหลงกับตัวจับพักเติบกัน ลาล่าอยู่ในห้องน้ำคนเดียวแหลงแล้ววันหลังๆนั้นเพราะเราไม่ได้ไปเทศไหนเลยบอกว่าโควิดมันไม่ได้เป็นแต่วิกฤตแต่มันเป็นโอกาส อาตมาถามโยมหลายคนว่าโยมเลโทรทัศน์ไหม แลไหมแลก็ก็เลโทรทัศน์ แต่คนเมื่อก่อนนั้นถ้ารุ่นโยมรุ่นแก่ๆวันนี้เขาเลโทรทัศน์แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแลแล้วเปิดโทรทัศน์แต่นั่งเลโทรศัพท์ โทรทัศน์กับเปิดโทรศัพท์ก็รูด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 นอนแล้วบางคนนอนแล้วยังรูดเลยขนาดว่าจะแปดสิบแล้วรูดปลั๊กใส่หน้าหูตื่นมาแล้ว แต่เดี๋ยวใครตัวกูอ่ะ แต่อาตมาว่ารุ่นโยมเนี่ยน่ารัก รุ่นเจ็ดแปดสิบรุ่นนี้แหละรุ่นน่ารักโยมจำเอาไว้กัน ถามว่าทำไมรุ่นนี้น่ารักถ้ารุ่นนี้ยังมีคู่สามีอยู่เป็นรุ่นที่น่ารักที่สุด ถ้ารุ่นสักยี่สิบสามสิบนี่นี่นี่รุ่นรุ่นวัยรุ่นปะเนี้ยรุ่นออโรปะเนี้ย นะวัยรุ่นนี่ยังออโรอยู่เลยเลย เราดูตรงไหนออโรไปดูแล้วเราดูปากก่อน ถ้าปากแดงยังก็กินไก่สดนั่นออโรแล้ว แลคิ้วเลย อาตมาจัดบวชชีบวชวันเดียวคุณโยมท่านทั้งหลายวันเดียวอาตมาบวชสองสามสองร้อยกว่าคนเกือบสามร้อยบวชชี ไม่ชีคนดุงทาปากแดงเขียนคิ้วเขียนไม่ธรรมดาเขียนถึงกลางหูไอ้คิ้วเขียนไม่โอ้ยลากยังกระตามไปวัดไอ้คอยเยอะลากไปไม่อะไรนะลากยังกระตามไปวัดเก็บเรสนั่นวางมาจะปักรู้ลากไปเราเราอาตมาว่าโยมเป็นแม่ชีโยมทาปากไม่ได้ไปล้างไป แกลุกขึ้นไปแกไปล้างก็กลับมาปากเขียวอาตมาไปตามไหมไปไปไปตามไหม แดงดีว่าเกี้ยวปนั้นไหม นี่เลยพูดว่าเนี่ยชีวิตเราเอาความสุขนี่ อย่าไปปล้ำเรื่องความทุกข์ตา เราเครียดทำไมอาตมาปล่อยนี่ปล่อยอาตมานี่บรรดาเจ้าอาวาสในจังหวัดเนี่ยอาตมาเลิกกับเพื่อนแล้ว เขาจบปริญญาตรีก็มาเรียนกันนะคนกำลังจะจบปโทปเอกอาตมาจบม นี่คุณโยมไว้นี่คุณโยมจำไว้ไปบอกลูกบอกหลานว่าต้องเรียนให้สูงอาตมาจบมหกอ่านภาษาปากีสไม่ใช่ออก เขามนไปบรรยายที่ภูเก็ตเขามนไปนอนโรงแรมเลยไม่ใช่ว่าแหลงโม่อาตมานะไม่ใช่ธรรมดากันเรา ไปถึงอาตมาบวชชีเสร็จไปถึงตีสิบเอ็ดกลางคืนพอเข้าไปโรงแรมเขายื่นดาดมาเป็นก้อนนี้ขาวๆมากับปากกาด้ามหนึ่งยื่นอาตมาว่าอาจารย์ หลวงพ่อการนิมนต์ขีดเลยครับว่าพรุ่งนี้จะฉันอะไรวะเล่ตอนตีสิบเอ็ดให้เราขีดเรื่องอาหาร อาตมายกดาดแลอาตมายกดาดแลอ๋อโยมเอ้ยดิฉันเปลือภาษาอังกฤษเพลอ่านไม่ออกสักตัว แต่ถ้าเราตอบว่าเราอ่านไม่ออกมันจะมองว่าพระเราโง่ อาตมาไม่ใช่เรื่องกับเพื่อนหรอกอาตมาคืนกระดาษกับปากกาอาตมาเหลงเลยคุณโยมอาตมาเป็นพระไม่สามารถที่จะเลือกได้โยมไหวอะไรอาตมาจัดในนั้นเนี่ย นั่นเราเล่นปดีเลยพออาตมาเหลงวันนั้นมันนับถูโยมว่ามันออกมาจากเคาน์เตอร์มันมากราบอาตมาเลยมาร้อยพระอาจารย์ครับ วันหนูตั้งแต่ทำงานโรงแรมมามีแต่ท่านนี่แหละค่ะที่เป็นพระทรงพระธรรมวินัยไม่เลือกแม้แต่ของฉันวะ มันมาใจรู้ว่ากูอ่านไม่ออกนะ อาตมาต้องยื่นกลับไปแต่พออยู่โจกรูปอีกรูปหนึ่งมันจบปริญญาโทมันขีดเมี่ยหมดอาตมาเห็นแล้วมันขีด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 อาตมานึกในใจมึงมันพิษแล้วกูวางยามาแล้วขีดไปนะ ถึงว่าเจ้าหน้าที่นั้นพอเห็นพระลูกขีดจับตาอย่างเลยมึงเลยถ้าพระยังเหลือเลยมันจริงๆรู้ไหมเราอ่านไม่ออกกันพอหัวเช้าไปนอนเตียงคู่แล้วคุณโยม พอหัวเช้าไปนอน พอตีหกครึ่งเจ้าหน้าที่โรงแรมปาอาหารมาไหวมันเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกอาตมาเปิดแว่ไปแล้วนะ เปิดประตูวังก็แว่มันมือมันสองคนมันถือถาดมาปนี้ถาดแรกมีไข่ดาวสองหน่วย ฮอทดอกสองอัน มีอะไรอะไรว่ามีขนมปังปิ้งอยู่ก็ แล้วมันมีน้ำส้มคั้นมันหนึ่ง อู้มันกะเอหมดถาดนั้นอาตมารู้จะตาเลยว่าถาดนี้ไม่ใช่ของกูแน่นอน พอถาดแรกเข้าไป พอถาดหลังของอาตมามาเข้าต้ม เต้าอิ๋วซีอิ๊ว ขิงน้ำเปล่า อาตมาว่าเรียบร้อยอันนี้แหละของเรา มาข้าวต้มกับขิงฉันแค่ตาย แล้วพระอีกรูปมานั่งแค่พระอีกรูปหนึ่งยกมือไหว้อาตมาเลยโอ้ยมันยกมือไหว้ว้ายตันปิยะ ป้อมนี่เพิ่งเคยมาร่วมงานกับตันกลางแรกไม่น่าเชื่อว่าตันเป็นพระที่ดังแต่ตันการจันก็ตันสมถะเหลือเกินวะแล่แต่จันข้าวเปล่ากับกิ้งนี่วะไอเราที่บอกว่ากูอ่านไม่ออก นี่คุณโยม วิธีการทำให้ชีวิตนี้มีความสุขคือการเปลี่ยนความคิด ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดมาก หลายคนนี่ไม่เคยเปลี่ยนความคิดอาตมาบอกว่าวิธีการง่ายๆศาสนาพระพุทธเจ้าสอนทุกข์กับไม่ทุกข์ วิธีการง่ายๆคือทำยังไงให้ชีวิตนี้ไม่ทุกข์ถ้ารู้ว่านั่งแล้วเก็บลุกขึ้นยืนแล้วนั่งไหม พอเรารู้ว่าเก็บยืดขา รู้ว่าเก็บแขนยืดแขน ถ้ารู้ว่ากินแล้วแน่นอ้วก ชีวิตนี้ง่ายๆนี่กินให้เต็มที่ขี้ให้เต็มส้วมแล้วนอนให้หลับ นิยมจำไว้อาตมาพูดง่ายๆนี่ <coughs> กินให้เต็มที่ขี้ให้เต็มส้วมนอนให้หลับแล้วอยู่ไว้นี่ยายนั้นแกอยู่มาตั้งร้อยกว่าปี อาตมาไปเทศยายนั้นร้อยหกปีในงานเขาแจกช้อนกัน คนโคนคนพัทลุงเนี่ยเราไปโจรคนพังงาคนกระบี่ไปโจรคนพังงาไว้เมื่อก่อนบ้านอาตมาเขาไม่ใช่ลักโจรนั่น คนบ้านโยมนี่แหละไปโจร เดี๋ยวนี้ถ้าร้อยกว่าปีตายก็จูนตั้งครัวเลย อาตมารอบนั้นโจรไม่มีวักก็เอาแล้วอาตมาว่า รอบก่อนไปลักวักตายเหมือนกันหวานไป นี่เลยพูดว่าเนี่ยเราเองคุณโยมเปลี่ยนชีวิตยังไงให้มันมีความสุขเนี่ยเรามาเจริญเนี่ย เขาเรียกว่าเจริญสติแล้ว สวดมนต์เนี่ยคุณโยมสวดมนต์ก็บอกว่าเนี่ยสวดมนต์เป็นยาพาภาวนาเป็นยาใจ หลายคนนั่งสมาธินั่งได้ไหมไม่ได้ มีหลายคนก็ไว้นั่งสักพักหนึ่งเอาไว้คันตรงนั้นคันตรงนี้ แล้วมานั่งอาตมาชอบไปที่นี่อาตมาชอบเจ้าวัดใจดีโยมเลยนะรวยอาตมาไปเดินเวียนแล้วลูกไอ้ตำสารามีเห็นแล้วหน้าตายนี่โยมเลยช่วยเนี่ย เห็นแล้วหน้าตายนี่แก ช่วยนี่โยมเอาแต่ตายกันบ้างแต่โยมตายกันบ้างนะ ช่วยไม่สารามีช่วยอาตมาไปเดินแรงแล้วช่วยเห็นแล้วหน้าตายนี่จัดไหมเอ้ย มันช่วยนี่เดินไปแล้วต้องเดินไปอาตมาเดินรอบนึงแล้ว เดินรอบนึงแล้วเราใจขาวนี่ช่วยอย่างแรงวัดนี้อาตมาชอบวันเนี้ย อาตมาเดี๋ยวไปทำที่วัดกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ที่วัดอาตมาเผาจนปลายเมนูแล้ววันนั้นตายมากเกิน อยู่อยู่ตายของอาตมาอาตมาทำปณิศาลาอาตมาไม่ใช่ใหญ่ปนี้นี่ศาลาใหญ่ปนี้ถ้าไม่แน่อย่าทำอาตมาไม่ทำศาลาใหญ่ ถ้าคนน้อยมันแลนิดเดียว อาตมาศาลาอาตมาพอคนนั่งกันจูนี่ คนยี่สิบคนก็เลยเต็มศาลา ถ้าพอเกินสามสิบอาตมาให้นั่งหน้ากลางเต็นท์เขาลือกันเลยว่าวัดท่านนั้นคนก็เองหมดแต่รู้มาจุดเดียวเลย เราอย่าไปเร่อเลย มันอยู่ที่เราคิดนี่อาตมาคิดไปเหมือนเพื่อนนี่ที่นี่ห้องน้ำอะไรสะอาด เหมือนปั๊มปั๊มน้ำมันเลยวัดเขาพนมปะไตนี่ห้องน้ำสะอาดรสชาติอร่อยอยู่ไปเลยนะโรยนี่เหมือนปั๊มเลยของวัดอาตมาทางวัดมีห้องน้ำอยู่เจ็ดห้อง โยมคนหนึ่งบอกว่าให้ท่านทำห้องน้ำเลยอาตมาว่าไม่มีตังค์ทำแล้วแต่อาตมาฉลาดกว่าการจ้างห้องน้ำอาตมา เสียสองร้อยไปซื้อสติกเกอร์มาติดไว้ อาตมาติดสติกเกอร์เลยคนขี้อย่าใจลอยเพราะคนคอยใจจะขาด ตั้งแต่นั้นคนเก็บขี้เก็บออกกันไปหมดเลย มันอยู่ที่เรานี่ชีวิตนี้โยมต้องเปลี่ยนความคิดก่อนแล้วชีวิตโยมเป็นสุขเหมือนมาวัดมันกันนะ ถามว่าทำไมคนไม่ค่อยเข้าวัด เพราะคนคิดว่าหนึ่ง ไปวัดแล้วเบื่อคนน่ะมันเบื่อวัด คนนี่เบื่อวัดโยมจำคำพูดไว้อย่างพวกโยมนี่คือไม่ใช่คนเบื่อวัด แต่หลายคนเบื่อวัดอาตมาเคยไปอบรมเด็กเด็กนักเรียนนี่พอมานั่งอบรมกันพอเห็นพระปั๊บเด็กพูดทันทีไอ้ พระแล้วนะมาตายโอ้แล้ว เด็กเขาพูดไปแล้วอาตมาเคยไปอบรมแล้วรุ่นโยมนี่โยมจำว่าอาตมาไปอบรมเคยไปอบรมเด็กโรงเรียนหนึ่งอาตมาให้เด็กฉีกดาษ ฉีกเลยดาษ ให้เด็กมาเขียนหกคนที่มันรักมันเขียนพ่อแม่พี่น้องพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหกคนพอดี อาตมายื่นข้อเสนอไปเลยว่าลูกถ้าวันหนึ่งหกคนนี้ต้องตายก่อนเธอเธอจะให้ตาใครตายคนแรกเด็กฉีกเลยคุณโยมฉีกแม่เฒ่าก่อนเพื่อนเลย นี่ตีหนังอยู่ในลาดยายตายไป อาตมาถามว่าทำไมเธอต้องฉีกแม่เฒ่าบนจีตายโอ้งวะ แล้วพอเต้าว่าเมาแล้วรับกูวะ <coughs> นี่เลยบอกว่าเนี่ยคุณโยมชีวิตเราจะเป็นสุขมันต้องทำปะเนี่ยทำยังไงบ้างคุณโยมศีลก็รับไปแล้ว ไอ้ศีลห้านี่มันสำคัญถ้าเรามีศีลห้าครบจริงๆแล้วกฎหมายไม่ต้องมีก็ได้ บนโลกนี้มีกฎอยู่สามกฎ โยมที่ฟังไลฟ์สดแล้วก็ที่ฟังเทศอยู่โยมฟังอาตมา หนึ่งเขาเรียกว่ากฎหมาย ทำเพื่อควบคุมคนชั่วไม่ให้ริดรอนสิทธิของคนดีอันนี้กฎหมาย แต่กฎหมายมันอาจไม่เที่ยงธรรม แต่กฎแห่งกรรมมันเที่ยงธรรมแน่นอน หนึ่งพูดเรื่องกฎหมายกฎหมายเรามีอยู่ตลอดเวลาเลยเห็นไหมกฎหมายอาตมาเคยตีหนึ่งแล้วอาตมายังเล่าให้โยมฟังถ้าใครดูไลฟ์สดจำได้ตอนนั้นวันสำคัญวันวันวิสาขะหรืออะไรไม่รู้เลยในเรือนจำมันเขาต้องการให้พระไปบิณฑบาตเพราะคนในเรือนจำไม่ค่อยได้เจอพระ เขาไปมนที่วัด พระอารามหลวงจังหวัดพังงาตอนนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอาตมาอยู่กับหลวงพ่อเจ้าคุณ ไปมนหลวงพ่อเจ้าคุณโตอาตมามอบหมายอาตมานำไป อาตมาก็มานั่งรอรถนั่งรอ เห็นรถมันมารถหกโลกันใหญ่ มันเลี้ยวเข้าในวัด อาตมาว่ารถเรือนจำนี่วะ แต่นึกในใจว่าคงมันจะไม่เอารถรับนักโทษมารับเราไหม พอมันมาจอดป๊อบมาจอดลงมันยกมือไหว้อ้าว ครับ มาเจริญพรโยมมนขึ้นรถเลยครับ อาตมาว่าไปกันนี่โยมโอ้พอดีรถกันนู้ติดราชการหมดกันนี่ร้อย มันแตงเจสองดอกอาตมาจำได้มันแตงเจเสร็จมนเลย อาตมาหันไปเลยข้างหลังลูกลิงบายบายไปนี่แล้ว อาตมาว่ามันคุ้นๆเหมือนกันเลยนะแต่มันจำเป็นต้องปล่อยอาตมาขึ้นนั่งรถมันนั่งรถเดินใจอันหน้าก็หากันปะเนี่ยนั่งกันครบเลยนั่งหัวกันก็ไม่ขายหันหัวในรถนะพระไม่หันหัวเลยอาตมานั่งเฉยๆคนมันช่วยอยู่มันไปติดไฟแดงกลางหลาดพอดี คนนั้นแลทั้งหลาดเลย ไอ้ป้านั้นใส่บาตรหัวเจ้าเหลงขึ้นในกลางกลางไฟแดงเลยไอ้ว่ากูใส่แต่เจ้านี่บ้าน ลูกนายจับกันแล้ววะ อาตมาว่าไม่จ่ายต้นไม่ต้องมาเที่ยงวะ ถ้าไม่ตู้จับลูกไปนั่งไอ้รถนั้นนะวะ ตกลงไป นี่เลยพูดให้เราฟังนี่คุณโยมบางทีความคิดของเรา เลยบอกว่าเนี่ยนี่หนึ่งกฎหมาย สองเขาเรียกว่ากฎของธรรมชาติ หรือว่าธรรมนิยามมันนะคือกฎของธรรมชาตินี่ฝนตกนี่เป็นกฎของธรรมชาติ อาตมาเคยเทศว่าอะไรเอ่ยมีหน้าสามหน้ามีตาสองข้างข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่มีปากสิบสองปากมีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่กลืนกินคนสัตว์ทั่วทั้งปฐพีอยากถามว่าสิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้เราเรียกมันว่ากฎของธรรมชาติมีหน้าสามหน้าหน้าอะไรบ้างคุณโยมหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว หน้าร้อนเห็นไหมแดดจ้าอย่างเนี้ยหน้าร้อนหน้าฝนฝนตกหน้าหนาว เย็น อาตมาเคยเทศปันเนี้ย แต่ถ้างานศพอาตมาลาล่าไม่เคยอ่านเทศแล้ว เคยไปเทศมีหน้าสามหน้าหน้าอะไรบ้างเทศคืนเทศไปชั่วโมงนึงแล้วไอ้คนเมาเดินมาแต่หลังว่า ยังหน้าก่อนวะ ว่านาไรอะโยมหน้าจัดนี่มาจบไหมวะ อาตมาว่าจบแล้วกันนั้นบอกแค่นี้แหละหน้าติดต่อติดที่อย่ามาเฮ้ยไม่ได้แล้ว แต่ต่อแต่หน้าหน้าจัดนี่ต่อจากหน้าจัดคือหน้าแหงหมดนั่นเราฮะอาตมาว่าลบจากอนันต์ปอเอวังก็มีด้วยประการราชนี้ได้ลบมันเลยวันนั้น ไม่ได้คุณโยม นี่สองกฎของธรรมชาติกฎของธรรมชาติมีอะไรบ้างมันก็ง่ายๆเกิด นี่ได้นั่งอยู่เคยไม่เกิดบ้างอะถามอาตมาดิจำไว้ถ้ามองแล้วเกิดนะ มีเคยมองแล้วไม่เกิดบ้างอะ กลางอยู่เจ็ดแปดปีแล้วยังไม่ออกเลยมีไหมไม่มีคำพูดนี้ชัดเจนแล้วมองแล้วต้องเกิด มีใครไม่เกิดอาตมาเกิดยี่สิบสามตุลาวันปิยะมหาราชอาตมาเลยชื่อปิยะแม่อาตมาแกเป็นคนง่าย แกชื่อวันนั้นนะ อาตมาเกิดวันปิยะชื่อปิยะน้องเกิดวันมงคลชื่อมงคลนั่นถ้าเกิดวันปลงศพเรียบร้อยอาตมา ชื่อจาปนกิจวางไปอะไรจริงๆนะนี่บุญดีแล้วที่เกิดวันปิยะนะอาตมานี่เลยพูดว่า หนึ่งเกิด สองแก่ ที่นั่งกันอยู่มีใครรับสภาพความแก่ได้บ้างนะ แก่นี่ดูจากไหนหนึ่งที่ดำกับขาว ผม ขาวแล้วไหมคุณโยม โยมให้มันขาวไหมไม่ยอมหรอกออดาดมี โยมจะดำเลยคุณโยมเห็นไหมมาอย่างกับพึ่งเต็มรังมา ดำเป็นผู้ชายก็ทาเยลจะแวววับ แมงวันบินเกาะลอยพลัดไปแต่ดอนไว้ นี่หนึ่ง ผมที่ดำกับขาวสองที่ยาวกับสั้น อะไรที่ยาวกับสั้นคุณโยมสายตาเมื่อก่อนโยมยายใส่แว่นไหม ใส่ไหมเมื่อก่อนใส่ไหม ไม่ใส่ เมื่อก่อนก็ยังใส่ใช่ไหมก็ใส่ต่อไปแต่ปนั้น จ้ามาเมื่อก่อนใจไหมแกว่าใจวะแต่ต่อไปยังใจยาววะนะแกวะ ที่ยาวกับสั้นคือสายตาเมื่อก่อนก็ดูชัดเลยนะแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องพลาดต้องพลาง อาตมาเกือบตายกับนี่คุณโยมเนี่ยอายุแปดสิบสี่ปี เว้นที่ไม่ใจดู งานนั้นอาตมาไปเทศคนหัวกันแค่ได้ เทศหนุกในงานนั้นนั้นแต่เสียอย่างเดียวมันให้คนเมาไปรับ ออกมาจากวัดมันเหยียบรอยนู่นเลย อาตมานั่งจับพระเลยตั้งไอ้คอยอะไรอาตมาจับหมดแล้วมาช่วยกันแต่รถนี้มาช่วยกูตาย